ดูสิตสวนเพื่อครูดูสิเด ดังเป็นสวนสรานยานสวรรค์ ลือเรื่องเฟื่องฟ้าขจรอามรทุกคืนและวัน ดูสิตงามานั้นสอนครูดี ดูสิตสวนแห่งครูชูดูสิต จอจิตพร้อมสถาเพื่อราศี ดูสิตนำวิทยาแต่งเติมเสริมพานารี เลิศด้วยคุณความดีดังที่พอง พวกเราเหล่าศิษย์จิตจำนงพระวงมั่นผูกพันสายใยให้ครอง พร้อมกันอบ
คือวิทยาลัยครูเก่าเขามีพรบใหม่
ดอก
เนื่องจากว่าตอนตอนสมัยนั้นมีคนเรียนครูน้อย เขาก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนธรรมราชภัฏมีบทบาทเหมือนกับมหาลัยอื่น ที่เราก็คิดว่านิเทศศาสตร์ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ อยู่ในความนิยมค่อนข้างมากเพราะยังไม่มีใครก่อตั้งเท่าไหร่นอกจากจุฬาธรรมศาสตร์หรือเชียงใหม่อะไรซึ่งซึ่งมีไม่กี่แห่งนะครับที่ตั้งขึ้น ก็เลยคิดกับอาจารย์ อาจารย์ ท่านหนึ่งอาจารย์อาจารย์ใช่ใช่อาจารย์นวลศรี <laughs> ใช่ คืออาจารย์นวลศรีช่วงนั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อใช้เวลาวิพากษ์วิจารณ์อยู่ประมาณปีหนึ่ง นานมากเลยกว่าจะทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาได้ ก็ขออวยพรให้ท่านอาจารย์ทุกท่านแล้วนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ทุกคน มีความสำเร็จ อย่างที่ใฝ่ฝันไว้ก็ขอให้มีชื่อเสียงระดับประเทศซึ่งงานหน้าที่นี้มันมันอำนวยการมันอำนวยอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้เราเป็นคนที่ มีชื่อเสียงระดับประเทศได้ มีความฝันอย่างนั้นจริงนะครับแล้วสวนสุสิทธิ์ก็จะโด่งดังไปอีกนานครับ
ก็ ในระยะแรกนะคะ อาจารย์ยังอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ แต่ว่าได้รับเชิญให้มาช่วยสอนนะคะ ตอนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นตามความต้องการของ วิทยาลัยครูสวนดุสิต ในครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ เป็นภาค เป็นภาควิชา วารสารศาสตร์และการประชาสัมพันธ์ เด็กสมัยนั้นเนี่ย มีจำนวนไม่มากเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ นั้นส่วนมากก็จะสนใจ มีบ้างบางคนที่ไม่ได้ตั้งใจมา มาเรียนตามผู้ปกครองอยากจะให้เรียน แต่เราก็มีเทคนิควิธีคือว่าให้งานไปทำ ไปหาความรู้เพิ่มเติมไปทำรายงาน ก็ ไม่น่าเชื่อว่าเวลาจะผ่านไปรวดเร็วนะฮะแล้วก็เผลอไปนิดเดียวก็ได้มีโอกาสฉลอง สามสิบ ปีของนิเทศศาสตร์สวนดุสิตนะคะก็คิดว่าก้าวต่อไปเนี่ยจะเป็นก้าวที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็จะรอดูความสำเร็จในวันข้างหน้า
สมัยนั้นช่วงแรกๆที่อาจารย์ดูแลค่อนข้างใกล้ชิด ถามว่าสนุกไหม สนุกสนุกแบบมันๆกันเลยอ่ะ คือก็เรียนไปเล่นกันไป เชิญอาจารย์ภายนอก รู้สึกพวกเรารุ่นแรกๆเนี่ย ได้มีโอกาสเชิญอาจารย์จากจุฬามาช่วยด้วย รับน้องตอนนั้นมันเด็กๆอ่ะ ทำท่าเป็นพี่ก็ดูก็ไม่เป็นพี่จริงๆจังๆ เพราะอายุไล่ๆกันหน้าตาใกล้ๆกัน แล้วสมัยนั้น <coughs> อย่างที่ที่บอกไปว่าท่านอาจารย์ปราณีจะ สนับสนุนและให้รับน้องแบบ เป็นพี่เป็นน้อง ก็ดีใจ ที่รวมตัวกันได้ อาจารย์ก็เพียงให้กำลังใจแล้วก็ ยินดีนะมีส่วนร่วมให้ความช่วยเหลือแต่ภูมิใจไว้ในใจเนาะนิเทศศาสตร์ของเราเนาะก็อย่างน้อยได้มีเป็นความแข็งแรงเข้มแข็งเติบโตต่อไปอีก ค่ะ
อาจารย์มาสอนที่สวนดุสิต มาเจอพวกเราเนี่ย ตอนนั้นมันปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นับย้อนไป ยี่สิบแปด ปีแล้วนะ ช่วงนั้นเนี่ยสวนดุสิตเนี่ยยัง เหมือน เหมือนสวนสวรรค์บางส่วนนะ มันสวยมากเลย มันมีน้ำใส นะคะ แล้วก็ จะมีพุ่มไม้อะไรต่ออะไรเนี่ยสวย เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ เวลาที่สอนเราจะมุ่งเน้นเรื่องของการเขียนภาคปฏิบัติ จึงน่าชื่นใจว่าเด็กชุดแรกๆที่เป็นรุ่นพี่ของรุ่นน้องตอนนี้เนี่ย เขาเป็นนักฝึกหัด เขาเป็นนักปฏิบัติ แล้วทำสิ่งที่เขาปฏิบัติเนี่ยให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นอายุคนก็กำลังอยู่ในวัยงดงาม วัยที่แข็งแรง วัยที่จะ เติบโตไปได้อีกไกล นะคะ เราเรียนนิเทศศาสตร์ไปเพื่อที่จะรับใช้สังคม ขอให้ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์นิเทศศาสตร์ของอาจารย์โชคดี แล้วก็เป็นผู้ชี้นำสังคม ให้สังคมเกิดความสันติสุขค่ะ
อาจารย์ก็ยังไม่ได้สอนไอ้วิทยุโทรทัศน์นะครับก็สอนถ่ายภาพ ให้นักเรียนรุ่นแรกๆก่อนนะฮะ แล้วก็พาออกต่างจังหวัดอะไรบ้างสมัยนั้นยังเดินทางกันได้สะดวก แล้วก็สอนให้เด็กทำ ภาพยนตร์หนังสั้นนะฮะทำหนังสั้นกันนะครับทำ ก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาคิดเองทำเองเลยแล้วแต่ใจเด็กจะทำแล้วก็ใครแต่ไกด์แนะนำให้เท่านั้นเองนะครับ ก็เด็กๆเขาเรียกกันนะฮะมันมี อาจารย์ป้าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกกันไปนะฮะ ส่วนป๋านี่ก็คือ มีเด็กอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะ เขามาเรียกป๋า ให้ประสบผลสำเร็จในการทำงานนะครับ ทำงานอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามก็อยากให้เขาประสบผลสำเร็จกันทุกๆคนนะครับ
ทีนี้ในส่วนของความเป็นอยู่ของศูนย์ระนองสองในช่วงนั้นก็ สวัสดิการก็ทางมหาวิทยาลัยก็พยายามที่จะดูแลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมาอยู่นักศึกษา เป็นนักศึกษาที่ใหม่นะคะมาจากหลายที่นะคะก็ มาอยู่กับเจ้าถิ่นเดิมนะคะซึ่งเป็นเทคนิคดุสิตนะคะพอได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือทำแคมเปญคนซอยเดียวกันนะคะที่ต้องใช้พื้นที่ใช้ซอยเดียวกันนะคะหลังจากนั้นก็ มีความสัมพันธ์ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการวันเข้าพรรษานะคะที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ กิจกรรมอื่นๆนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีคอมอาร์ต สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่มาในงานนี้นะคะมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะและ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ
ดุสิตสวนฝึกครูดูสิเด่น ดังเป็นสวนสรานยานสวรรค์ ลือเลืองเมืองฟ้าขจรอมรทุกคืนและวัน ดุสิตงามอนันต์สรรครูดี ดุสิตสวนฝึกครูชู